ทั่วไทย by โกดำวันนี้มีข่าวทั่วไทยมากมายเราไปชมกันเลยนะครับ
จากข่าวสองสามีภรรยาและลูก ที่อยู่จังหวัดอุทัยธานี ใช้ชีวิตเร่ร่อนไร้ที่อยู่ ต้องอาศัยพื้นที่ป่าในหมู่บ้าน สร้างเพิงพักชั่วคราว ล่าสุดหลังจากที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดอุทัยธานี พร้อมนายนิรุต คฤหปาน นายกอบต.หนองนางนวล นายบำรุงวงปาน กำนันตำบลหนองนางนวล นางสาวพัชรา วัฒนกสิกรรม พัฒนาชุมชนตำบลหนองนางนวล นายสุทน ถิรการ หมู่สาม บ้านหนองมะกอก ได้เดินทางมาพบสองสามีภรรยาเพื่อชี้แจงว่า การที่มาอยู่ในที่สาธารณะนั้นไม่ผิด พร้อมกับได้หาบ้านเช่าราคาถูกเดือนละแปดร้อยบาท อยู่ในตลาดหนองฉาง โดยนายนิรุต คฤหปาน นายกอบต.หนองนางนวล และนายบำรุงวงปาน กำนันตำบลหนองนางนวล ได้ออกค่าเช่าบ้านให้สองสามีภรรยาก่อน สร้างความดีใจให้ทั้งสองเป็นอย่างมาก และพร้อมที่จะย้ายไปอยู่ในวันนี้ โดยทางอบต.หนองนางนวล ได้ให้เจ้าหน้าที่นำรถมาช่วยขนของ ส่วนลูกสองคน เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม อุทัยธานี จะติดต่อโรงเรียนอนุบาลที่ใกล้บ้านเช่า เพื่อให้สองสองได้เล่าเรียน ด้านเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดอุทัยธานีเผยว่า สองสามีภรรยาพร้อมกับลูกนั้น เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมเคยเข้าไปช่วยเหลือสมัยอยู่ในตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานี พร้อมกับได้หาที่พักอาศัยให้อยู่มาแล้วหนึ่งครั้ง แต่สองสามีภรรยาได้ย้ายออกมาประกอบอาชีพที่อำเภอหนองฉางเอง
ก็หนูไม่มีที่อยู่ค่ะ มาขออาศัยพี่ผู้ใหญ่ที่นี่อยู่
ครับผม
จ้ะตอนแรกหนูอยู่หนองฉางอยู่ใต้ต้นน้ำชาค่ะขายพวงมาลัย
แล้ว ครับผม อ๋อ
จ้ะข้างทางทีนี้ไปบ้านแฟนมาตั้งประมาณสามเดือนนะคะเขาก็รื้อกระต๊อบที่หนูปลูกไว้
อืม อ๋อ อ๋อ
ออกแล้วเขามาขายผลไม้แทนนะคะ
ครับผม
จ้ะ
อืม
แต่ก็เราก็ว่าอะไรเขาไม่ได้เนาะมันเป็นที่แบบใครจะขายก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณพชร พัสกุล ผู้สื่อข่าวจังหวัดอุทัยธานี ชาวบ้านสุดทน แจ้งป่าไม้และตชด.สี่สองห้า จับกลุ่มนายทุนตัดไม้หวงห้ามบนเทือกเขาแม่นางขาว เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นายนฤเศรษฐ์แก้วคง หัวหน้าป้องกัน ศูนย์ป้องกันและปราบปรามที่สี่ ภาคใต้ นายสมศักดิ์เสนี หัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้ สจปที่สิบสอง สาขากระบี่ ร้อยตำรวจเอกนิพนธ์พลอยขาว รองผบ.ร้อย ตชดสี่สองห้า ดาบตำรวจตรีสุชนชัยขาว ผู้บังคับหมู่กกตชดสี่สองห้า ได้สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ป่าป้องกันและปราบปรามที่สี่ ภาคใต้ เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สองห้า ตะกั่วป่า เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้ สจปที่สิบสอง สาขากระบี่ จำนวนกว่า ยี่สิบ นาย ร่วมกันออกตรวจปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับป่าไม้ ตามที่ได้รับแจ้งจากผู้หวังดีว่ามีการลักลอบแปรรูปไม้บริเวณเขตป่าสงวนแห่งชาติ เทือกเขาแม่นางขาว หมู่ที่เจ็ด บ้านบางเอียน ตำบลบางวัน อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา และที่ศาลาหมู่บ้านหมู่ที่สอง บ้านตำหนัง พบไม้แปรรูปจำนวนหนึ่ง รอการแปรรูป เจ้าหน้าที่ตรวจยึดไม้ไว้เป็นหลักฐาน ต่อมาได้เดินทางเข้าตรวจสอบบริเวณเทือกเขาแม่นางขาว หมู่ที่เจ็ด บ้านบางเอียง ตำบลบางวัน อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงาขณะนั้นได้พบกลุ่มชาวบ้าน สามถึงสี่ คน กำลังนำไม้แปรรูปมาวางกองกระจายบนเทือกเขาแม่นางขาว เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ต่างคนต่างวิ่งหนีเข้าป่า และได้ขี่รถจักรยานยนต์สวนทางกับเจ้าหน้าที่อีกชุด ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ได้จำนวนสองคน พร้อมเครื่องเลื่อยยนต์ซึ่งดัดแปลงใส่ท่อเก็บเสียงป้องกันเสียงดัง อุปกรณ์ตัดไม้จำนวนหนึ่ง ซึ่งผู้ต้องสงสัยให้การปฏิเสธ ที่เกิดเหตุพบต้นไม้ขนาดใหญ่จำนวนสิบต้น เป็นไม้ตะเคียนสามพร ไม้เศษช่อ และไม้หวงห้ามชนิดอื่นๆ ถูกตัดโค่นล้มลงมา และยังพบไม้แปรรูปแล้วจำนวนหนึ่งร้อยชิ้น วางกองตามจุดต่างๆ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมมาอีกว่า ในการสืบสวนในทางลับ พบว่าพื้นที่ดังกล่าวมีกลุ่มทุน และมีข้าราชการบางหน่วยงาน ถือเป็นกลุ่มอิทธิพลกลุ่มหนึ่ง และในอดีตที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรู้เห็นเป็นใจ ส่งผลให้มีการตัดไม้ทำลายป่าอย่างกว้างขวาง ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ดังกล่าว ไม่กล้าที่จะแจ้งข่าวให้กับเจ้าหน้าที่รัฐ จึงได้ร้องเรียนไปยังศูนย์ป้องกันและปราบปรามที่สี่ ภาคใต้ ชุดพยัคฆ์ไพร ลงพื้นที่ตรวจสอบและพบการกระทำผิดจริง จึงรวบรวมข้อมูลหลักฐานทั้งหมด เสนอผู้บังคับบัญชา ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณขนนกวันพรมทองผู้สื่อข่าวจังหวัดพังงา ชนสี่เผ่าไทยกว่า สองหมื่น คน รำเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบแปด ปี จังหวัดศรีสะเกษ ยิ่งใหญ่ตระการตา เพื่อแสดงออกถึงความตระหนักและความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ อันเจริญรุ่งเรืองของจังหวัดศรีสะเกษ เมื่อเวลา เก้านาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณลานโคปุระ สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา เกาะห้วยน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เดินทางไปเป็นประธานเปิดงานเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบแปด ปีจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งชาวศรีสะเกษได้จัดงานนี้ขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความตระหนักและความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์อันเจริญรุ่งเรือง และเสริมสร้างความรักความสามัคคี ตลอดทั้งเพื่อสืบสานรักษา และต่อยอดมรดกภูมิปัญญา อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมให้ยั่งยืนสืบไป มีการรับมอบเงินสนับสนุนการจัดงานนี้จากภาครัฐและภาคเอกชน ซึ่งหลังจากประกอบพิธีเปิดงานแล้ว ได้มีการรำเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบแปด ปี โดยนางรำจากทุกอำเภอ ทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอของจังหวัดศรีสะเกษ กว่า สองหมื่น คน นำโดยนางสาวไตรสุรี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้พากันแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองสี่เผ่าไทยศรีสะเกษ ร่วมกันรำเฉลิมฉลองเต็มทุกพื้นที่ของเกาะห้วยน้ำคำอย่างยิ่งใหญ่ตระการตา โดยมีนายวัฒนาพุทธชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยนายธงชัยเจริญพานิชกุล นายสำรวยเกตกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ นายแพทย์จตุรงค์เพ็งนรพัฒน์ สสศรีสะเกษเขตสี่พรรคเพื่อไทย ดอกเตอร์วิจารณ์สีมาฉายา อดีตปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นำคณะข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวสี่เผ่าไทยศรีสะเกษ กว่า สองหมื่น คนมาร่วมในพิธีครั้งนี้ ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณสิริเกตหมายสุข ผู้สื่อข่าวจังหวัดศรีสะเกษ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ นราธิวาส จัดกิจกรรมสนับสนุนส่งเสริมการดำนาปลูกข้าว เพื่อพัฒนาที่ดินเปรี้ยว พลตรีไพศาลหนูสัง ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส เป็นประธานกิจกรรมสนับสนุนส่งเสริมการดำนาปลูกข้าว เพื่อพัฒนาที่ดินเปรี้ยว ที่หมู่สาม บ้านตอหลัง ตำบลไพวัน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส โดยมีนายสำคมเกิดก่อ นายอำเภอตากใบเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ เนื่องจากในพื้นที่บ้านตอหลัง ตำบลไพวัน อำเภอตากใบ มีสภาพดินโดยทั่วไปเป็นดินเปรี้ยว มีลักษณะเป็นดินเหนียวถึงเหนียวจัด มักจะพบคราบสนิม เหล็กในดิน และที่ผิวน้ำ ซึ่งมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินต่ำ เมื่อดินแห้งจะแตกระแหง ทำให้ไถพรวนยาก ซึ่งในปัจจุบันได้ใช้ประโยชน์ในการทำนาปลูกข้าว โดยการปรับปรุงแก้ไขความเป็นกรดของดิน โดยใช้หินปูนฝุ่น ตามอัตราความต้องการของดิน เพื่อปรับแก้ไขความเป็นกรดของดินก่อนการปลูกข้าว ทั้งนี้ หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบ ได้จัดกิจกรรมการสนับสนุนส่งเสริม การดำนาปลูกข้าว เพื่อพัฒนาที่ดินเปรี้ยว โดยสังคมพหุวัฒนธรรม เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ในช่วงฤดูฝน ได้ทั้งเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม จนมีรายได้และเพื่อเป็นการสร้างความสามัคคี สร้างสังคมพหุวัฒนธรรมของประชาชนในพื้นที่ ให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ
ชื่อว่ากิจกรรมดำนานะครับ ส่งเสริมเรื่องการสร้างคมวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องดินเป็นกรดนะครับ เพราะพื้นที่นี้นะครับที่ตำบลไพวันบ้านตอหลังนะเป็นดินดินที่เป็นกรดแล้วก็ที่ผ่านมาก็ทางรัฐบาลก็ได้มีการแก้ปัญหาเรื่องสภาพดินกรดสภาพดีขึ้นจนสามารถทำการเกษตรได้นะครับ กิจกรรมในวันนี้ก็มาร่วมกับท่านท่านนายอำเภอนะครับท่านท่านรองผู้กำกับการตำรวจภูธรตากใบนะครับ แล้วก็ส่วนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่บ้านตอหลังครับแต่แล้วก็วัตถุประสงค์ในการกิจกรรมที่มาร่วมนี้ก็คือเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของการการปลูกข้าวนะครับ เพื่อให้ใช้พันธุ์ข้าวพื้นเมือง ซึ่งหลักๆของตากใบก็ก็มีสองพันธุ์นะก็คือพันธุ์ซิบูกันตังนะครับ แล้วก็ข้าวหอมปนังงาซึ่งเป็นเป็นข้าวที่มีชื่อนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะไปไปทานข้าวหอมมะลิต่างๆ แต่จริงแล้วข้าวข้าวพื้นเมืองเป็นข้าวที่มีคุณค่าทางอาหารนะก็ถูกแรกคือเรื่องของการส่งเสริมการพันทำพันธุ์ข้าว การใช้พันธุ์ข้าวในท้องถิ่นที่สองคือการใช้พื้นที่นะที่เราทำนาเราเนี่ยมามามาเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายนะครับซึ่งในยุคปัจจุบันเองเนี่ยเรารู้แล้วว่าสถานการณ์เศรษฐกิจไม่ไม่ดีเราก็ต้องมามาช่วยมาเพิ่มรายได้ด้วยกันปลูกข้าวกินเองนะครับ แล้วก็ปลูกผักรอบบ้านนะครับตัวประการที่สามก็คือเรื่องของบ้านเตาหลังก็เป็นบ้านที่มีพี่น้องไทยพุทธมุสลิมอยู่ด้วยกันนะก็ทุกผู้ที่มาร่วมทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิมก็ต้องการจะสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมที่ที่เข้มแข็งซึ่งซึ่งมีซึ่งมีมาแต่ดั้งเดิมครับ ก็มาแค่รักษาต่อไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ